ป๊าดเนาะ
โอ้
ดอกใหญ่มาก เบิ่งดูหน่อย
ดอกเดียวเต็มตะกร้าที่มา ใหญ่อีหลีพู้น
เต็มโพน
สามดอกเกือบเต็มตะกร้า
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามบ่ายๆ พากันมาสวน มาเป่งน้ำ มาดูน้ำต้นปาล์มของเรา นี่ดิ มาแล้วก็สาวติ๊กเห็นเห็ดระโงก เคนก็ตัดอยู่แปลงพุ้นนำ
พากันมาสวนปาล์มมาตัดหญ้า มาเป่งน้ำนำจากฝนตกพี่น้องเอ้ย น้ำเจิ่งนอง
มาเป่งน้ำ ทำทาง
เดี๋ยวสาวติ๊กจะให้รถไถมายกร่องนะบ่าวเคนเนาะ
ทำทางน้ำ
ทำทางน้ำ มันจ้ะ ผูก มาแล้วมาเห็นเห็ดระโงกพี่น้อง คนหมาน มาสวนบ่เคยเก็บจักเทื่อนี่ ใต้ต้นจิก
ต้นจิกใหญ่
น่ะ ดอกบักใหญ่ สาวติ๊กว่า โอ้ย ดอกเดียวพอแจ่ว
บ่เคยเห็นมันออกจักเทื่อนำ
บ่เคย บ่เคย หรือเฮาบ่ได้มาช่วงมันออกหรือจั่งใด
ดอกใหญ่มาก
ใหญ่อีหลี
ดอกเดียวนี่ปิ้งป่นเต็มปิ้งเลยเด้นี่
ดีแต่ติดตะกร้ามานำ เพราะว่าสาวติ๊กว่าสิไปหาอยู่ตรงที่เคยหานะ บ่าวเคน ทางเฮามาเนาะ แต่ว่าเฮามีคนหาเลย แต่บ่เป็นหยัง อยู่นาเฮานี่ กิ้งกือกิน
กิ้งกือกินขา บ่เป็นหยัง เอาดอกไปปิ้ง
เอาดอก
ป๊าดเนาะ
โอ้
ดอกใหญ่มาก เบิ่งดูหน่อย
ดอกเดียวเต็มตะกร้าที่มา ใหญ่อีหลีพู้น
หอมมาก ดอกเดียวอีหลีเลยบ่ ดอกเดียวละล่าเลยบ่
จักแล้ว หาเบิ่งดูบ่าวเคน
นี่
บ่ต้องใช้มีดเลย สวยมาก เต็มเหล็กย่าง เหล็กปิ้งเลยดินี่ ตรงนี้นะ นี่นะ
<laughs>
อ้อมมึงดู
ต้น
มันบ่ออกดอกเดียวดอก มีไข่มีเขยอยู่บ่
มันไปสั่งบุยบุยในน้ำนี่ มันไปสั่งก็ได้
ตามสุดเดี๋ยวเจอแตนนี่เนาะ
ตัวอะไรบุยบุยลงไปในฮูหอยไม่รู้
อีกกระปูเลย เอ้า นี่เด้บ่าวเคน
หั่น บ่เห็นเลยนะ
นี่ขาวๆ นี่เด้ พุ่นพุ่นอยู่ข้างในพุ่น
<laughs>
ป้า เอาถือให้หน่อย วางบ่ได้ นี่เด้ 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 เอามากินไว้ก่อน เห็นไหม
หาแต่เห็นอะไรบุยๆ อยู่ในน้ำแต่ละ
ข้างใน
ดอกบักใหญ่อันนี้
อุ้ย ดีใส่ถุงมือที่คือได้หลาย
ระวังเด้อ
เอาแต่ดอกนั่นละ
กัดเด้อ
พี่น้องขาเพิ่น
ป๊าด จะดอกใหญ่
ๆ โอ้โห ดอกที่สอง ป่นแล้วรุ่นนี้
ป่นแล้ว บานปานนี้
ข้างในพี่บ่าวเคน โอ้ย ดอกนี่กิ้งกือกินเบิดแล้ว ดอกที่สามกินเอาบ่ได้
เป็นเชื้ออย่างนี้แหละ
กิ้งกือเป็นร้อย พุ้นดอกพุ้นเด้ ไปบ่
พุ้นเด้ ลองไปเบิ่งดู
จำไปเด้อบัดนี้ ตรงนี้ทางออก
จักแหละ ทางออกไปเลย มาถึงขวบถึงปีดีมาหาจักบ่ได้มีฮะ
คู่ปีเฮาเฮ็ดนาเด้ เฮาบ่ได้
บ่ได้ลงมา
ไม่ได้ลงมา ปีนี้เฮาปลูกปาล์ม
สามดอก
สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอก โอ้ย แย่งกิ้งกือกิน กิ้งกือเป็นร้อย
โพนปวก
ตัวอ้วน
เป็นยามนั่นเป็นเห็ดปวกนะ เต็มโพน
สามดอกเกือบเต็มตะกร้า โอเค ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดู กิ้งกือไหม
นี่ตัวอ้วน
สี่ห้าดอก ถ้ามันบ่โรยอีกสองดอกหั้นเต็มได้นี่
เต็ม ปาล์มเฮาก็เริ่มเขียวแล้วเด้อ ปลูกได้ 40 วัน
40 วันแล้ว
40 วันแล้วปาล์มของเฮา
แต่ 14 15 วันแรกของบ่ได้ฝน มาได้ช่วงนี้แหละ ได้คู่มื้อบัดนี้
คู่มื้อ
สามดอก
กินจนเหลว
เกือบเต็มตาพี่น้องเอ้ย ความใหญ่ของมัน เห็ดระโงก ไป เดี๋ยวสิแวะหาอยู่ข้างทางจ้ะบัดนี้ เผื่อเหลือตาเพิ่นเมื่อกี้นี่มามีสองคนกำลังหาเลย
โอ้ ก็บ่มีรอดเหลือตาละรุ่น เจ้าหาจักไม้ขอกไม้เขี่ยนี่ดิ ปาล์มของเฮา แทงยอดแล้ว ยอดสองยอดสามแล้วนี่ 40 วัน รอใส่ปุ๋ยรอบที่สอง ไปหาเห็ดต่อ
พากันกลับมาถึงบ้านแล้วจ้า สรุปเห็ดแวะหาแล้วบ่ได้เพิ่ม มีคนหาอยู่สามสี่คนพู้น เพิ่นเขี่ยจนใบไม้ปิ้น พอแต่มาถึงพี่น้องจ้า เบิ่งแม่ พู้นนะ เขียวปัดมาเลย มืดฝนไล่หลัง นั่นแหละ ทางนั้นน่ะ พอดีเป็นทางนาเฮาเลยจ้ะ ทางสวนปาล์มเฮาเลยค่ะ ถ้าเฮามาช้ากว่านี้บ่แน่พุ้นน่ะ เขียวปัดมาเลย แต่อยู่เฮือนเฮายังแดดเปรี้ยงอยู่ แต่ทางพุ้นน่ะ โอ้ย ผู้ ถ้าลงนี่ค่ะ แฮงอีกแล้วฝนนี่ ไล่ไปให้พี่น้องก็บ่ไป ไปตกทางอื่นแน่ พอแล้วบ้านสาวติ๊กหั้น หลายโพดเลย ผู้ เต็มทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อ น้ำเด้อนี่ ผู้ ระหว่างนี้ดังไฟจ้ะ ไฟยังบ่ติด สาวติ๊กสิปิ้งตำป่น เห็ดระโงกบานสามดอก แต่ระหว่างนี้สาวติ๊กเห็นบักม่วงสุก สิเก็บไปกินก่อน มันเป็นอยู่สองหน่วย ไปกินหน่วยหนึ่งได้ยังหน่วยหนึ่ง โชคอนันต์ เด็ดยากใช่ปะ โอ้ย ปานนี้เลยตี้ เออ <laughs> สุกเลย มะพร้าวน้ำหอมเด้นี่ ใบก่ำขึ้นแล้วนี่ ข้าวก็งามงาม น้ำดีจ้ะปีนี้นะ แทบจะบ่เห็นหญ้าเลย ก่อนหน้าหั้นหญ้าเด้ มันแล้ง บัดมาแล้วก็มาแบบ อื้อหือ สะใจไปเลย ข้างบวบ ฝนตกดุหลาย ดินมันอ่อน มันพังลงเลย บ่เป็นหยัง มันอยู่แบบนี้แหละ งามขนาดเลย ใบบักใหญ่ บวบก็ได้ อันนี้หมากเม่าใหญ่เด้อจ้ะ ซื้อต้นเพิ่นมาปลูกนี่ หมากเม่าใหญ่ พริกสาวติ๊กก็ใบก่ำใบดำขึ้นละ งามละ ใส่ปุ๋ยงามไปช่วงหนึ่งค่ะ เหลืองัวกินหั่นแหละจ้ะ ที่สาวติ๊กเคยลงคลิปค่ะ งัวกัดต้นเพิ่นน่ะ มันแตกใหม่แล้วจ้ะนี่เด้ เดี๋ยวสาวติ๊กสิเก็บต้นหอมไปไว้ใส่ป่น กระถางนี่งามงาม เก็บเลยมาแล้วก็ได้ หอมแดงเบิดพอดีมื้อเช้านี้ เอาไปตำน้ำยาขนมจีน เดี๋ยวเอาหอมใบใส่ละกัน ป่นเห็ด ที่จริงบ่ใส่ก็ได้ดอกจ้ะ เห็ดมันบ่ได้คาว บ่ต้องใส่หอมก็ได้ ใส่แต่พริก น้ำปลาแดกก็พอละ หรือใส่แต่เกลือน้ำปลาไปซะ ถ้าบ่มักน้ำปลาแดกกะ หิวข้าวพอดีเลย กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ทอดแต่กินข้าวปุ้นหั่นแหละ ถามว่าอยู่ท้องบ่ แต่ติ๊กว่ามันเริ่มย่อยเลยเด้ ติ๊กเริ่มหิวข้าวแล้ว มันบ่ได้กินข้าวมื้อนี้กินข้าวปุ้นหั่นแหละ สองจาน ใส่มะม่วงสุก ใส่ต้นหอม อันนี้ก็ปลูกเพิ่ม แต่ฝนดุหลายนี่ มันสิรอดหรือบ่บุนี่ เอามาขยายมุมนี่ เปื่อยก็บ่จัก มะม่วงมันก็ยังหน่วยนึง ต้องเก็บกินละ มาแล้วพี่น้อง เขียวปัดมาแล้ว ฝนตกอยู่เบิดมื้อ สิตกเวลาใดเท่านั้นล่ะ โอ้ ตกอยู่ ตกคู่มื้อ บักสีดา ยังน้อยอยู่ ดก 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 ดกโพด ดกโพ ดกทุกข้อเลย หมากหุ่งสาวติ๊กเห็นเบี้ยมัน สาวติ๊กกะเอามาฝังไว้นี่ ติดละ มันจะผักได้นี่เด้ โอ้ แมงวันทองลงแล้ว ต้องเก็บแล้วแหละ เดี๋ยวนี้ อันนี้ม่วงมัน อันนี้มะม่วงส้ม แต่มันสุกแล้ว ขิงสาวติ๊กก็งามงาม เดี๋ยวสิเก็บไปกินคือกัน เก็บไปกินกับป่นเห็ด แล้วกันนี่ ผักแป้น นี่แหละ มันขึ้นนำกระถางผักแป้นนี่แหละ บักหุ่งนี่ขึ้นอีกเลยนี่ เดี๋ยวสาวติ๊กก็สิจิ้มต้นเพิ่นมาฝังไว้แบบนี้ ผักหญ้าขาขิง อ้อมเฮือน นี่ น้องดิวเก็บมา ส่งมาให้นี่ ปลูกติดเลย เขียวปัดเลย ผักหอมเปรย์ ไปป่นเห็ด ปิ้งเห็ดป่นจ้ะ บัดนี้ไฟน่าจะติดแล้ว
รีบพากันกลับบ้านมาทัน โอ้ ฝนมาแล้ว ลมฟ้าลมฝนมาแล้ว เขียวปัดมาเลย โอ้ย ลมแฮงขนาดเลย โอ้ย ตกเฉยๆ พอ บ่ต้องเอาลมมา ต้นกล้วยเฮาสิเปิดแล้วผม อันนี้ก็กำลังปิ้งเห็ดอยู่ ไปก่อน
ไฟได้ที่ละ ดอกเดียว เต็มเหล็กย่างปะเนี่ย โอ้ โอเค มันเต็มแล้ว ยังอีกสองดอก
สองดอก
เดี๋ยวให้มัน
ยุบจักหน่อยก่อน
เออ มันหดเข้าจักหน่อยแล้วเราค่อยเสริมอีกเนาะ
ลม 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 ฝน
กินมะม่วงสุกแก้เมื่อยก่อน แล้วค่อยไปกินข้าว
โอ้ย มันบ่สุกดีปานใด กรอบๆ
มันคือเหลืองแท้ซะ แต่มันก็คือสิบ่เปรี้ยวแฮงแล้วแหละเนาะ
บ่ บ่ ทางหัวยังบ่สุก สุกแต่ครึ่งลูก
<laughs> เห็ดปวกก็ได้ลงได้ดอกเดียว เต็มเตา เต็มเหล็กย่าง
เห็ดละโงก
โอ้ เออ เห็ดปวกว่าซั่น เห็ดละโงก เออ ปิ้งป่น ถ้าตอนที่เพิ่นตูมเพิ่นเป็นไข่เนาะ บ่าวเคนเนาะ คือสิหน่วยบักใหญ่เนาะ สองกำปั้นพุ้นแหละ
เมื่อวานนี่แหละ
เออ
เมื่อวานก็เรียกว่าสิไป ฝนตกลัดก่อนเลยไม่ได้ไป
เฮาคุยกันสิไปหาสามมื้อติดแล้วบ่าวเคน
ครับ
ฝนตกคู่มื้อ
ฝน มื้อนี้ไปก่อน กลับมาฝนมาตามหลัง
แม่น ถ้าคุยกันแต่ละมื้อเฮาสิไปช่วงหลังบ่ายเด้ซะเนาะ
ใช่
เพราะว่าตอนเช้าเฮาไปหาอยู่หากินซะก่อนแบบนี้หั้นนะ ก็หลังบ่ายจั่งไป หลังบ่ายมาแบบนี้แหละพี่น้อง ฝนตกคู่มื้อ เฮาไปผ่าเที่ยงก็บ่ได้ เพิ่นว่ามันฮ้อน แต่มื้อนี้ยอมไป 10 โมงเนาะ บ่าวเคนเนาะ เฮาไปเนาะ กินข้าวปุ้นแล้วก็พากันไป กลับมาหั่นดิ ถ้าเฮาคุยกันว่าเฮาไปหลังเที่ยงหลังบ่ายก็ฝนตกอีก ตกอันนั้น ผลไม้ที่เราปลูก ฝนตก ฝนตก หวาน
หวาน สุกคาต้น
อันนี้แมงวันทองกินบ่บุ หมู่มัน
มันยัง เพราะว่าแก่ๆ มัน
เราเก็บก่อนยังเนาะ
หน่วย
อื้อหือ แซ่บมาก
ของหน่วยโลบ่อยู่ ลูกเดียวก็เกือบโลแล้ว เขียวเสวยยักษ์ ทีนี้เป็นสี่ห้าลูก ปีหน้านั่นแหละ เพิ่มไปเรื่อยๆ
เก็บมาเป็นกินแล้วเพิ่นสิแตกยอดใหม่บัดนี้
ยอดใหม่ หวาน ก็ช่วงนี้เต่าทอง เต่าทองลง โอเคครับ
อุ้ยอุ้ย ป้า บอกเคนเลยเด้อ อันนั้นเด้อ พอจะพอแล้ว ขอตัวปิ้งเห็ดก่อนพี่น้องจ้ะ ย่านฟ้านำ ตำเรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตา ตอนตำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ฝนบักแฮงพี่น้องเอ้ย หากะหยุดนี่ มา มาแซ่บนำสาวติ๊กเด้อ บัดนี้หอมหอมเนาะ บ่าวเคนเนาะ
หอม
หอมอีหลี เห็ดระโงกย่างไฟ แล้วก็เอามาตำใส่พริกผงหรือพริกจี่ก็ได้เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้ามีหอมกระเทียมก็จี่นำกัน แต่สาวติ๊กบ่มี มันเบิด ก็ติ๊กใส่แต่หอมสด น้ำปลาแดก ผงนัว ส่ำนั้นแหละจ้ะ ผักที่เฮากินกับข้าวปุ้นมื้อเช้านี่ สาวติ๊กไปเก็บผักแป้นเพิ่ม ถูกใจคักบัดนี้ ป่นเห็ดระโงก ดอกบักใหญ่ สรุปได้ย่างสองเทื่อ มันเต็มเหล็กย่าง มันบ่หดให้เลย มันยุบลงไปเต็มเลย
ดอกใหญ่
แสดงว่าตรงนั้นเพิ่นเคยออกไว้เด็กที่แต่ก่อนเนาะ
แม่น เคยออก เคยออกจึงออก บางที่ป่าเห็ดแท้ๆ ก็ยังบ่ออก ถ้าบ่เคยออก
แม่ลูกอ่อน เลี้ยงลูกอ้วนๆ พี่น้องจ๋า สี่โตลูกเพิ่นค่ะ เลี้ยงลูกดีครับ
สาวที่นี่
บ่หนีจากลูกเลย ท้องแรก แต่เลี้ยงลูกเป็น มาบ่าวเคนกินข้าวนำกันบัดนี้
โอเค จะไปกินข้าวครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ เราพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า